สวัสดีครับ วันนี้เป็นคลิปสาธิตในการปลดล็อกรุ่นนี้เลยนะครับ ที่เป็นปัญหาที่ทุกคนเรียกร้องกันมาเป็นจำนวนมากนะครับ ณ ปัจจุบันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง และเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลย สำหรับการปลดล็อกรุ่นนี้นะครับ A5 2020 นะครับ แต่ละที่แต่ละค่ายก็คือออกมาหลายแบบนะครับสำหรับคนที่โดนหลอกขายมานะครับ ซึ่งมี inbox มาจำนวนมากเลยนะครับ ว่าพี่ผมไปโดนหลอกขายมานะครับ จากเพื่อนหรือจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ปรากฏว่าพอใช้ไปสักพักนึง แล้วเครื่องมันถูกล็อก แล้วทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ ให้เครื่องกลับมาใช้งานได้นะครับ โดยที่เราจะไม่เสียเงินเปล่านะครับ ตอนนี้ไม่สามารถปลดล็อกถาวรได้นะครับ ก็คือ ปลดให้มันหลุดไปเลยเนี่ย ให้มันหายขาดไปเป็นปีๆ หรือว่าตลอดชีวิตเนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้นะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการ bypass การ bypass คืออะไร การ bypass คือการทำให้เครื่องกลับมาใช้งานได้ปกติ นะครับ ก็คือสมมุติตัวนี้เป็นล็อกเครือข่าย AIS ก็คือจะสามารถกลับไปใช้ซิม AIS ได้ ตัวนี้เป็นเครื่อง True ก็กลับไปใช้ของ True นะครับ ตัวนี้เป็น dtac ก็กลับไปใช้ dtac หรือบางตัวนั้นอาจจะใส่คู่แล้วสามารถใช้ซิมคู่ได้นะครับ อันนี้ต้องทำใจเรื่องซิมนิดนึง การปลดล็อกซิมนั้นทำได้แต่ไม่ใช่ได้ทุกเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะมีบางตัวเท่านั้นที่ทำได้นะครับ สิ่งที่เราจะต้องให้มาก็คือรหัสล็อกหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราใช้อยู่แล้วมันล็อกเราก็ต้องรู้อยู่แล้วเพราะเราเป็นเจ้าของ แต่ถ้าเกิดใครซื้อมาแล้วถูกล็อกหน้าจอ พอปลดล็อกหน้าจอเสร็จหรือยังไม่ทราบรหัสหน้าจอก็ต้องแกะเครื่องนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้คือเราจะแกะเครื่อง ซึ่งผมแกะไว้แล้วตัวหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับ เงื่อนไขในการทำงานนะครับ ฟังดีๆนะครับ บางตัวจะไม่สามารถโทรเข้าได้ณวันนี้ก็คือTrue กับ dtac สามารถใส่ซิมแล้วโทรเข้าโทรออกได้ปกติ AIS มีบางตัวประมาณ 20% นะครับ ที่ไม่สามารถโทรเข้าได้ แต่โทรออกได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลองทำให้ดูสักตัวหนึ่งว่าจะโทรเข้าโทรออกได้ไหม เราไปเริ่มดูกันเลยครับ ก็มีหลายคำถามนะครับที่ถามเข้ามาว่าการทำแบบนี้มันอยู่นานแค่ไหน หรือว่ามันจะหายไปเลยไหมนะครับคำตอบก็คือการทำแบบนี้นะครับ จะทำให้เครื่องนั้น สามารถใช้งานปกติได้เหมือนเดิมนะครับ อยู่นานแค่ไหนอันนี้ ถ้าเราไม่ล้างเครื่องก็คือสามารถใช้ได้ตลอดนะครับ หรือถ้าเราไม่ไปเผลอกด คืนค่าโรงงานนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเรากดค่าคืนค่าโรงงานไปแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงใช่ไหมครับก็ต้องส่งมาทำใหม่ซึ่งราคาในการทำมันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับที่ทำกับ Channel ผมก็คือเราจะรับประกันตรงนี้ภายใน3 เดือนเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยเราจะทำให้ฟรีนะครับโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับค่าส่งกลับก็ฟรีเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังล้างเครื่องอยู่นะครับเนื่องจากว่าเครื่องนี้ถูกหลอกขายมาโดยที่ไม่มีรหัสผ่าน นะครับหลังจากนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการปลดแบบบายพาสให้ดูกันนะครับแต่ว่าจะมีบางส่วนนั้นที่เราจำเป็นจะต้องเซ็นเซอร์เอาไว้นะครับ ถ้าเกิดของใครมีรหัสผ่านอยู่หน้าจออยู่แล้วนะครับก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปก็คือไม่จำเป็นจะต้องแกะเครื่องใดๆนะครับ เราก็สามารถเอาข้อมูลออกได้นะครับกรณีที่เราเป็นเจ้าของเครื่องเอง ซึ่งถ้าหากลูกค้านะครับอยากได้ข้อมูลก็จำเป็นจะต้องบอกช่างก่อนเสมอนะครับว่าเราอยากได้ข้อมูลอะไรบ้างเช่นเอาข้อมูลเบอร์โทรเอาข้อมูล LINE ก่อนที่จะย้ายไปเครื่องอื่นนะครับต้องการสำรองข้อมูลแชทไปยัง Gmail ของตัวเองหรือต้องการรูปภาพที่เก็บเอาไว้ตรงไหนนะครับวิดีโอตรงไหนข้อความ message ไหนนะครับหรือจะเอาข้อมูลอื่นๆอันนี้ก็ต้องแจ้งทางร้านนะครับซึ่งทางร้านก็จะดำเนินการให้โดยเป็นความลับหลังจากที่ลูกค้าเซฟข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็บอกเราเราจะทำการ delete ทุกอย่างออกไปให้เพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกค้า ซึ่งตรงนี้ก็ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกใจนะครับหรือว่าจะให้ทำการล้างเครื่องไปเลยก็ได้นะครับเราก็จะทำให้นะครับในส่วนของตัวเครื่องนั้นนะครับหลังจากที่เราแก้ไขจนเสร็จแล้วนะครับตัวเครื่องจะได้เป็น Android 10 กลับไปนะครับ ก็จะได้เป็น Android ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่เราทำการแก้ไขแล้วนะครับในส่วนของโปรแกรมนั้นนะครับก็เป็นโปรแกรมที่ทางเรานั้นได้ทำการเขียนขึ้นเองนะครับโดยที่เป็นภาษาของ Android นะครับภาษาชนิดหนึ่งที่เรียกว่า ADB นั่นเองซึ่งมีโค้ดที่สามารถเจาะลึกเข้าไปยังในส่วนของ System เพื่อทำการ Patch Disable หรือการปิดเอาไว้ชั่วคราวก่อนเพื่อไม่ให้เครื่องนั้นถูกล็อกซ้ำเวลาที่เราเอากลับไปใช้งานนะครับสามารถปิดเปิดเครื่องได้โดยปกตินั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยากทำนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook ที่ขึ้นบนวิดีโอหรือใต้ลิงก์ก็ได้นะครับ Facebook ชื่อ KNOTTHAIDEV อ่านว่า KNOTTHAIDEV นะครับก็เป็น Facebook หลักในการทำงานของผมหรือติดต่อไปที่เพจก็ได้นะเพจ Yellow Mobile นะครับอันนี้ก็จะมีแอดมินคอยดูแลอยู่ 24 ชั่วโมงนะครับตอนนี้โปรแกรมเนี่ยก็ทำงานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากที่เครื่องรีบูตขึ้นมาเนี่ยเครื่องจะกลับมาติดล็อกอีกไหม การทำใน1เครื่องนะครับก็จะใช้เวลาโดยรวมนะครับขึ้นอยู่กับว่าเครื่องนั้นลูกค้าจำรหัสได้ไหมนะครับโดยรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะครับก็ต่อตัวถ้าไม่ติดคิวเนี่ยก็ทำแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ก็สิ้นสุดกระบวนการทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อ Wi-Fi กันเลยนะครับ ว่าตัวเครื่องจะล็อกอีกไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองซิมดูว่าจะสามารถโทรเข้าได้หรือเปล่านะครับ ก็เด้งขึ้นมาแล้วนะครับ 2 ซิม โอเค เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ก็รอสัญญาณซิมมาก่อนนะ ตอนนี้นะครับสัญญาณซิมก็มาแล้ว 1 ค่ายนะครับ ก็คือ AIS นะครับ ก็อย่างที่บอกเครื่องนี้ล็อก AIS ก็จะสามารถใช้ได้เฉพาะซิม AIS เท่านั้นนะครับ อีกซิมหนึ่งเขาไม่มีสัญญาณนะครับ น่าจะเป็นการผูกมัด ซิมมาในตัวนะครับ ถ้าจะปลดให้ใช้เครือข่ายอื่นได้เนี่ย จะต้องใช้ เสียค่า เครดิตหรือค่าโค้ดในการปลดเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองโทรออกให้ดูก่อนนะครับ ว่าสามารถโทรได้ไหม ก็สามารถโทรออกได้ปกตินั่นเองนะครับ เซ็นเซอร์อะไรก็ตัดปกตินะครับ เดี๋ยวลองจะลองดูว่าสามารถเช็คเบอร์ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะได้รู้ว่าเป็น AIS จริงไหมนะครับ ก็สรุปว่าเป็น AIS จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ แทรกภาพ ตอนโทรเข้าให้แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีมือถือเครื่องนึงในการโทรเข้านะครับ ก็จะเห็นว่ามันโทรเข้าได้จริงๆนะครับ จากที่ภาพที่ผมแทรกเราก็ดูตรงนี้นะครับ ก็คือที่ผมโทรเข้าแล้วมันขึ้นสายไม่ได้รับนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ปกติเลยนะครับ ก็บอกแล้วว่ามันมีเพียงแค่ 20% เท่านั้นที่จะเจอปัญหานั้นนะครับ ส่วนใครที่ไปทำมาแบบผิดวิธีแล้วอันนั้นเสียใจด้วยนะครับ คุณไม่สามารถแก้ไขเครื่องได้ ถ้าเกิด IMEI ของคุณหายไปแล้วนะครับ IMEI คืออะไร IMEI คือหมายเลขที่กดดูได้จากตรงนี้นะครับ ดอกจันสี่เหลี่ยม06สี่เหลี่ยม ก็จะโชว์หมายเลขนี้ขึ้นมา นั่นคือหมายเลข IMEI ของคุณ ถ้าเกิดมันหายไปก็จะทำให้เครื่องมีปัญหาภายหลังได้นะครับผม ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับคนที่โดนหลอกขายมาหรือ ถูกล็อกเครื่องจาก เครื่องที่ ไม่รู้ซื้อมาจากไหนนะครับ อินเทอร์เน็ต หรือว่า Facebook หรือว่าตามช็อปขายต่างๆนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวก็มีแอดมินคอยดูแลอยู่ตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ถ้ามีคำถามใดก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ หรือส่งข้อความมาหาทาง inbox ได้ ผมจะตื่นไม่เป็นเวลานะครับ ดังนั้นก็ ส่งข้อความทิ้งไว้เลย ไม่ต้องน้อยใจ ไม่ต้องกดบล็อกนะครับ อ๋ออีกนิดนึงนะครับ ก็สำหรับใครที่ เห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์หรือว่าช่องนี้มีสาระนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ฝากติดตามฝาก subscribe ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็อาจจะมาแชร์ข้อมูลหรือแชร์เทคนิคต่างๆ ที่เกี่ยวกับช่างหรือที่ไม่เกี่ยวกับช่าง อาจจะบุคคลทั่วไปเอาไปใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ